การทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นตัวการสำคัญที่สร้างความเสียหายต่อธุรกิจ เศรษฐกิจ สังคม และประเทศชาติโดยรวมนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการแสวงหาประโยชน์ที่มิชอบด้วยกฎหมายในทุกรูปแบบ ทั้งทางตรงและทางอ้อม บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ตระหนักถึงความสำคัญต่อหลักการในการกำกับดูแลกิจการที่ดี และได้ดำเนินธุรกิจโดยยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส เป็นธรรม รับผิดชอบ และระมัดระวังภายใต้กฎหมาย รวมทั้งมุ่งมั่นในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันมาโดยตลอด จากการแสดงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้ล่าสุด บี ที เอส Group ผ่านการรับรองการต่ออายุ Recertification การเป็นสมาชิกแนวร่วมต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทย หรือว่า Thai Private Sector Collective Action Against Corruption โดยแนวร่วมต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทยนะครับ ก็เกิดจากความริเริ่มและการร่วมมือกันของภาคเอกชนของไทย ที่ต้องการจะเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโดยความสมัครใจ ในรูปแบบของแนวร่วมหรือ Collective Action เพื่อสร้างกระแสการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โดยส่งเสริมให้บริษัทต่างๆกำหนดนโยบายแบบประเมินความเสี่ยง และวางแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ซึ่งการดำเนินงานตามกรอบและแนวทางดังกล่าว สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผู้นำ นั่นก็คือคุณคีรี กาญจนพาส ประธานกรรมการ บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ถ้าเรายึดเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์ ไม่ว่าจะคิด พูดหรือทำ ความถูกต้องจะช่วยให้งานนั้นลุล่วงไปได้ หากพนักงานทุกคนมีหลักนี้ในการทำงาน องค์กรจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เติบโตได้อย่างมั่นคง และเป็นองค์กรที่ดีอยู่คู่ไปกับความเจริญของสังคมอย่างแท้จริง การแสดงเจตนารมณ์เพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของ บี ที เอส Group ในครั้งนี้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับองค์กรเท่านั้น แต่ยังถือเป็นการสร้างผลประโยชน์ร่วมกันให้กับสังคมและก็ประเทศชาติอีกด้วยครับ